สวัสดีครับพบกับผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์อีกแล้วนะครับและนี่คือรายการ The Money Coach Podcast นะครับแหมเปิดรายการมาลิ้นรัวใช่ <laughs> เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยมาคุยกันเรื่องของพนักงานประจำแล้วกันเพราะว่าแหมเป็น อาชีพที่ต้องบอกว่ายิ่งนานวันเนี่ยนะครับก็จะถูกดูแคลนว่าการเป็นพนักงานประจำเนี่ยมันยากนะที่จะสร้างความมั่งคั่งหรือสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองได้ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่า แหม ถ้าเราจะเอาคนทั้งหมดนะมันก็คงไม่ใช่แหละแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็มีคนที่เป็นพนักงานประจำหลายๆคนนะอายุสักประมาณ40ต้นๆก็ มีสตางค์นะก็รวยนะหลักล้านหลายล้านด้วยนะก็บริหารจัดการเงินมาดีๆนี่มันก็ไปได้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะคุยกันว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็รวยได้นะถ้าบริหารเงินเป็นนะครับอ่ะ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคนทำงานประจำเพราะว่า คนบางคนก็อยากจะเป็นผู้ประกอบการคนบางคนอยากจะทำอาชีพอิสระแต่คนบางคนเขาก็มีความสุขนะกับการที่เป็นพนักงานประจำ ทำงาน 9 โมงเช้า 5 โมงเย็นเดี๋ยวนี้มี work from home สลับกันไปบ้างนะครับแล้วก็ ตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนขึ้นขยับตำแหน่งอะไรกันก็ว่าไปก็มีคนเขาก็รักชีวิตแบบนี้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วผมว่าอยู่ที่เราเลือกมากกว่านะครับว่าเราอยากจะเป็น อะไรในช่วงเวลาไหนนะครับอ่ะ แต่ว่า ในพอดแคสต์วันนี้เราจะมาคุยกันว่าแล้วเป็นพนักงานประจำเนี่ยรวยได้ไหมนะครับอ่ะโค้ชหนุ่มให้เทคนิคไปดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1รายรับไม่สำคัญเท่ารายเหลือครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญก็คือว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคุณหาเงินได้เท่าไหร่ คุณเก็บออมได้เท่าไหร่ผมว่าเรื่องนี้ที่มีความสำคัญมากกว่า นะครับโดยปกติผมก็จะบอกอยู่แล้วว่าถ้าออมได้สัก 10% นะมีออมบวกลงทุนนะจะออมด้วยลงทุนด้วยหรือออมอย่างเดียวแล้วแต่เลยสัก 10% เนี่ยผมถือว่าใช้ได้ เท่าที่ดูถ้าใครออมสักระดับ 10% ของรายได้หาได้100เก็บ10 บาท นะบั้นปลายก็ไม่ค่อยลำบาก เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นนะฮะแต่ว่า ถ้าเกิดเก็บได้มากกว่านั้นล่ะถ้าไปถึงระดับ 20% ได้ผมว่าโอ้โหอันเนี้ยเท่าที่ดูมานะ คนอายุสักประมาณ40แล้ว เริ่ม มีเงินเก็บหลักหลายล้านนะ ต้องบอกเลยว่ามักจะมาจากคนที่บริหารเงินเก็บเงินมาเยอะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีภาระอะไรเพราะบางคนเรียนจบอาจจะมีภาระเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่บางคนเนี่ยเรียนจบปุ๊บก็ดูแลตัวเองคนเดียวเลย พอดูแลตัวเองคนเดียวก็เป็นไงฮะใช้จ่ายก็ควบคุมได้แล้วก็เก็บออมเยอะบริหารเยอะนะครับเพราะฉะนั้น 20% เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีโอกาสที่จะรวยได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้อยู่ที่ว่าเราแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเริ่มสัก 5% ได้ก็โอเค 3% ก็ยังดีนะ ขอให้เริ่มก่อนแล้วกันแต่เอา standard มาตรฐานไว้สัก 10% นะครับเพราะฉะนั้น การออมมันจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสภาพคล่องกับความมั่งคั่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสะพานเราจะไปยังไงล่ะจริงไหมเพราะฉะนั้นเงินออมจะเป็นตัวที่เป็นหัวใจสำคัญ ลองพยายามจัดสรรเงินออมให้เกิดขึ้นสัก 10% นะครับข้อที่2ครับ ต้องเน้นเรื่องการลงทุน แต่ไม่ใช่ลงทุนเงินครับ นะบางคนบอกคนเป็นพนักงานประจำเงินเดือนน้อยเงินเดือนน้อยแต่เรามีสิ่งหนึ่งเท่ากับคนอื่นเลยก็คือเวลาครับ คนจะมั่งคั่งได้เนี่ยเขาต้องลงทุนเวลาให้เป็น ผมแนะนำให้ลงทุนเวลาใน3อย่างนี้สังเกตว่าผมใช้ว่าลงทุนนะไม่ได้ใช้คำว่าใช้เวลานะ ลงทุนคือใส่ใจเอาเวลาไปลงกับเรื่องนั้นๆ3ข้อ1ครับความรู้ อะไรคือสิ่งที่มันจะขับเคลื่อนทำให้เราเก่งในงานมากขึ้นเก่งในสิ่งที่เราอยากจะทำมากขึ้นหรืออาจจะเก่งในเรื่องการเงินการลงทุนมากขึ้นศึกษามันครับ จะเป็นหนังสือจะเป็นพอดแคสต์นะครับจะเป็น YouTube ได้หมดเลยนะครับถ้าหนังสือนี่ก็แนะนำเลยนะสำนักพิมพ์ริบลิ่นนี่เขาก็ดีนะฮะก็อยากให้ตามกันดูนะครับนะแม้เสียงโปรดิวเซอร์หลุดเข้ามา <laughs> นะฮะติดตามกันได้นะครับสำนักพิมพ์ริบลิ่นก็มีหนังสือดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ2ครับลงทุนในเครือข่าย ลงทุนในเครือข่ายนะครับตรงนี้ความหมายของผมคืออะไรครับนะ คนเราเนี่ยแรงขับหรือแรงผลักดันเนี่ยมันจะมาจากสภาพแวดล้อม นะฮะมันจะมาจากสภาพแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นะครับอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆที่คิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าเราอยู่กับคนกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะถูกเหนี่ยวนำให้ทำกิจกรรมคล้ายๆกันแล้วเราก็ดีขึ้นนี่คือลงทุนในเครือข่าย ตรงกันข้าม เราไปอยู่กับกลุ่มที่เมาทุกวันนะเย็นปุ๊บเมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเป็นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งงั้นการลงทุนให้เวลากับการเลือกสภาพแวดล้อม ไปอยู่ใน community ต่างๆเดี๋ยวนี้เรามีอินเทอร์เน็ตถูกไหมเราอาจจะไม่ได้ไปเจอกันจริงๆก็ได้แต่ถ้าเราอยู่ใน community ที่เขาพูดถึงเรื่องการเงินการลงทุน เรื่องสุขภาพ เรื่องของพัฒนาเรื่องของความคิดและจิตใจเห็นไหมเราอยู่กับกลุ่มคนแบบนี้แล้วก็ฟังแต่เรื่องที่มันดีๆแล้วมันก็จะพัฒนาตัวเราไปได้นะครับอันที่3ก็คือลงทุนในเรื่องของโอกาส นะครับเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะครับผมใช้หลักการนี้เสมอเลยสำหรับตัวเองก็คือ ลดการเล็งดูบ้าง แล้วเปลี่ยนเป็นการลองดูบ้าง นะครับอย่ามัวแต่เล็งหัดลองบ้างนะครับถ้าสิ่งที่เราจะลองเนี่ยมันไม่ทำให้ชีวิตเราเสียหาย ไม่ทำให้ชีวิตเราล้มละลายนะครับผิดพลาดก็เริ่มใหม่ได้ลองเถอะครับนะฮะลองดูโอกาสมากับผู้คน วันนี้คุณเจอผู้คนมากน้อยแค่ไหน นะครับโอกาสใหม่ๆมาจากคนนะครับจำคำนี้ไว้ เอาละ1นะเก็บให้ได้ 10% 2 ลงทุนเวลา3ครับ ทยอยสะสมเงินในแผนเกษียณรวย แผนเกษียณรวยคืออะไรนะครับถ้าเคยเรียนกับผมฮะแผนเกษียณรวยก็คือแผนที่เราจะสะสมเงินทีละน้อยทีละน้อยในเครื่องมือทางการเงินแบบง่ายๆใกล้ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นข้าราชการก็ลงทุนในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.ไปให้เต็มแม็กซ์นะครับแล้วก็เลือกแผนที่มันเติบโต ถ้าใครทำงานประจำก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็เป็นตัวช่วยใครเป็นอาชีพอิสระลองกองทุนการออมแห่งชาติดู นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะใช้พวกกองทุนรวมนะครับประกันเป็นตัวสะสมความมั่งคั่งได้หมดเลย หัวใจสำคัญของกองนี้ก็คือว่าเราจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆมากน้อยไม่รู้สะสมตลอด นะครับแล้วก็ไปใช้กันอีกทีตอนปลายทางตรงนี้เรียกว่าแผนเกษียณรวยนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะรวยเมื่อไหร่แต่60เราต้องรวยนะครับเพราะว่าเป็นวัยเกษียณและไม่ได้ทำงานและก็ต้องมีเงินดูแลตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามสะสมนะครับจะในหุ้นก็ได้นะในหุ้นสหกรณ์ก็ได้หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับได้หมดเลยขอให้เราใส่เงินสะสมไว้เรื่อยๆแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยได้ นะ ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันจะเห็นผลในช่วงที่เราใกล้เกษียณนะครับ ข้อที่4ครับ พยายามสะสมทรัพย์สินให้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลายคนที่ทำงานประจำเนี่ยบางทีเราเผลอไปวัดตัวเองจากเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น เคยเงินเดือน 20,000 ตอนนี้ 40,000 ขึ้นไป 60,000 ตอนนี้ 200,000 ตอนนี้ 300,000 จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องนับวัดและเช็คตลอดเวลาก็คือทรัพย์สินครับ แต่ละปีที่ผ่านไปทรัพย์สินเราเพิ่มขึ้นไหม เงินฝากเราเพิ่มหรือเปล่าสลากออมทรัพย์มีมากขึ้น หุ้นเยอะขึ้นกองทุนรวมมากขึ้นอสังหาริมทรัพย์มากขึ้น นะครับถ้าเราสะสมทรัพย์สินได้มากขึ้นเรื่อยๆทรัพย์สินหลายๆตัวมันจะสร้างกระแสเงินสดออกมาได้ ทรัพย์สินสร้างกระแสเงินสดจำคำนี้ได้ไหม Passive income ถ้ามี passive income มากพอมันจะช่วยให้เราเกษียณได้เร็วขึ้นเมื่อกี้ที่ผมพูดคือแผนเกษียณรวยเนาะที่ใช้กองทุนอะไรต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.อันนั้นคือเก็บสะสมเป็นเงินก้อนในวัยเกษียณตอน60แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือการสะสมทรัพย์สินแล้วให้ทรัพย์สินสร้างกระแสเงินสด ไม่ว่าจะมาในรูปของดอกเบี้ย ไม่ว่าจะมาในรูปของเงินปันผล มาในรูปของค่าเช่า มาในรูปของค่าลิขสิทธิ์ อะไรก็ได้ นะครับสะสมรายได้จากทรัพย์สินให้มากขึ้นเรื่อยๆคุณก็อาจจะมีอิสรภาพได้ก่อนอายุ60ก็เป็นได้นะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากแต่เรื่องการลงทุนย้ำนะฮะว่าหาความรู้เยอะๆนะครับ High Understanding High Return เคยพูดไปแล้วนะครับ ในมุมของผมเองเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้ว คนเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะฮะจะร่ำรวยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีโจทย์ของความร่ำรวยที่แตกต่างกันไป แต่ว่าในชีวิตของผมที่ทำหน้าที่ของโค้ชการเงินหรือที่ปรึกษาการเงินมาเนี่ยต้องบอกนะครับว่าผมเคยเจอหลายๆคนที่ทำงานประจำครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ทำงานเขาสะสมแล้วก็ทำในแบบที่ผมเล่ามานี่แหละ อายุสักประมาณ30กว่า40กว่าหลายหลายคน มีรายได้จากทรัพย์สิน หรือ passive income เนี่ยมากกว่ารายจ่ายแล้วด้วยซ้ำ แล้วก็มากกว่าเงินเดือนที่ได้อยู่ปัจจุบันด้วย แต่พวกเขาก็ยังเลือกทำงานประจำอยู่ ผมก็เคยคุยกับเขาว่าเนี่ยสบายหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่ออกไปเลยเพราะว่าอยู่เฉยๆก็มีเงินกินเงินใช้ นะครับเขาก็บอกว่าการทำงานทำให้ชีวิตเขารู้สึกมีคุณค่า การที่มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆมันก็เป็นความสุขแบบหนึ่ง มันก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็หมดกังวลเรื่องการเงิน แต่การมาทำงานทุกวันการได้ทำประโยชน์ทุกวันแล้วงานของหลายๆคนเนี่ยทำประโยชน์แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนด้วย นะครับอย่างบางเช่นบางคนเป็นหมอเขาได้ช่วยคน นะครับหลายๆคนก็ได้ทำงานหรืออาจจะมาทำงาน อิสระเพิ่มเติมอย่างเช่นทำพวกงานการกุศลอะไรต่างๆก็มีหลายคนที่ทำแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมีความเชื่อว่าไม่ว่าจะอาชีพใดเนี่ยก็สามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็มีอิสรภาพทางด้านการเงินได้แล้วก็ไม่มีอาชีพอะไรดีกว่าหรือแย่กว่ากัน หัวใจสำคัญก็คือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอิสรภาพการเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องของการมีรายได้จากทรัพย์สิน มากกว่ารายจ่ายรวมการมีรายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายได้จากงานประจำนะครับการมีเงินใช้เท่าไหร่ไม่หมดแต่มันคืออิสระในการเลือกครับ คุณเลือกใช้ชีวิตอย่างมีอิสระหรือเปล่าเลือกที่จะทำจะอยู่จะเป็นด้วยตัวคุณเองหรือเปล่าผมว่านั่นแหละคืออิสรภาพอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับท่านที่เป็นพนักงานประจำนะครับแล้วก็ได้ฟัง EP นี้นะครับสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อาชีพของเราหรอกครับที่ปิดกั้นตัวเราจากอิสรภาพทางด้านการเงินแต่เป็นเรื่องของความคิดของเราต่างหากที่เป็นตัวปิดกั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำอาชีพอะไรก็รวยได้อันนี้โค้ชหนุ่ม confirm ทำอาชีพอะไรก็มีอิสระได้นะครับมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้อันนี้โค้ชหนุ่มก็ confirm นะฮะจากประสบการณ์18ปีของการทำงานตรงนี้เจอผู้คนมาหลากหลายมากเพราะฉะนั้น อย่าดูถูกงานที่เราทำเพราะว่าคนที่ดูถูกสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ให้ค่ากับสิ่งที่ตัวเองทำคนคนนั้นแหละครับห่างไกลจากอิสรภาพทางการเงินมากที่สุดเลย นะครับก็หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็น EP ดีๆนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางให้กับคนทำงานประจำทุกๆคนนะครับคุณสามารถมั่งคั่งแล้วก็มีอิสรภาพทางด้านการเงินได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับรายการดีๆแบบนี้นะครับ The Money Coach Podcast นะครับฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับติดตามได้ทาง YouTube นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นภาพเห็นหน้าเห็นตาว่าไอ้โค้ชหนุ่มเนี่ยมันหน้าตายังไงนะครับก็สามารถดูได้ทาง YouTube แต่ถ้า พอเหอะฟังแต่เสียงก็พอนะครับก็เจอกันที่ Spotify นะครับ Apple Podcast แล้วก็ Google Podcast นะครับสามารถฟังกันได้นะครับโอเควันนี้น่าจะได้อะไรดีไปเยอะนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้ The Money Coach Podcast ลาไปก่อน สวัสดีครับ